มานะครับที่มาของสติกเกอร์สวยงามนะฮะซี่ลวดหลังเป็นเบอร์มีการแปลงนะที่เห็นอยู่นี้เป็นปั๊มเบรกหน้าของนะครับจะมีความยาวกว่า โช้คเดิมของ Honda Tena นะฮะชุดโช้คหน้าแผงคอบนคอล่างเป็นชุดโช้คของความยาวของสายเบรกนะปาดเปรียวสวยงามเข้ากับรูปทรงด้านท้ายของรถนะครับเป็นของ
All the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games. Yeah. <laughs> Unknown Brain, Marvin Devine, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ หลังจากการปั้นจบนะ คลิปปั้นจบก็จะมีคลิปรีวิวชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆทุกคันนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ชุดล้อก่อนเลยนะฮะ ล้อหลังนะครับเป็นขอบ 17 นะฮะ ล้อหน้าขอบ 17 1.4 นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนรับชมต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ และกดกระดิ่งหลังว่าติดตามให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านต่อไป และรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ อ่ะไปต่อกันที่ยางนะฮะขอบบอกไปแล้วนะ ชุดยางนะครับ ล้อหลัง 80/100 นะฮะ ล้อหน้า 70/100 คาเมลนะฮะ โอเคนะครับผม
Okay.
สำหรับขอบนะฮะ ก็ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับผม โอเคนะฮะ ชึบ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ค่อยมุ่งเน้นเท่าไหร่นะฮะ <laughs> สปอนเซอร์เข้าค่อยมุ่งเน้นนะ <laughs> โอเค มานะฮะ เอาให้จบที่ชุดล้อก่อนนะ ซี่ลวดนะครับผม ซี่ลวดหลังเป็นเบอร์9x157นะฮะ ไขว้4ปกตินะครับผม ล้อหน้านะครับ ซี่ลวดล้อหน้านะ เป็นเบอร์ 184นะครับ 9x184นะ ไขว้6นะครับ โอเค ตามสเต็ปนะฮะ อ่ะจบนะครับ
Okay.
ผมชุดดุมที่เห็นอยู่นี้เป็นดุมเดิมของ Honda Tena คันนี้นะฮะ ดิสเบรก เดิมของ Honda Tena คันนี้ แต่ว่านะฮะมีการแปลงนะที่เห็นอยู่นี้เป็นปั๊มเบรกหน้าของเวฟ 110i นะครับ เป็นปั๊มเบรกหลังนะทำการแปลงใส่เข้าไปนะฮะ นี่ใช้งานได้แล้วก็มีการแปลงองศาคาลิปเปอร์ขึ้นมานะครับตามสเต็ปนะ by Y2K วิบากบ้านนะครับโดยช่างอเนก by Y2K วิบากบ้านของเรานะฮะ
ผมก็ไม่รู้นะ
โนวันเลยทีเดียวนะครับคนนี้นะฝีมือดีนะครับติดตามผลงานได้นะฮะสำหรับช่างอเนกนะครับผลงานที่ผ่านมาก็มีให้ชมนะครับกดย้อนชมได้บนแถบหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานะครับผลงานการปั้นของพวกเรานะฮะโอเค ไปต่อนะครับผม สำหรับสายเบรกนะครับจากวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายปั๊ม น้ำมันกระทุ้งนะครับอยู่ที่60เซนติเมตรนะนะฮะมีการเก็บม้วนไว้นะครับเพื่อความยืดหยุ่นนะฮะยาวไปก็เราก็เก็บนะฮะสั้นไปเราก็ซื้อใหม่นะ <laughs> โอเคยาวเราเก็บได้นะครับแต่ถ้าสั้นไปไม่ได้นะต้องเบิกใหม่นะฮะโอเค สภาพมือสองแต่ของแท้นะครับบอกเลยนะฮะ โอเคมาที่สวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มที่เห็นอยู่นี้เป็นสวิงอาร์มเดิมของ Honda Tena คันนี้นะฮะและมีการต่อปลายนะครับต่อปลายออกมานะครับยาว3นิ้วนะครับ สเต็ปการต่อแบบรางสไลด์นะฮะ ตัวตึงโซ่แบบรางสไลด์นะตามที่เห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นสเต็ปใหม่ของทีมงานเราเลยนะฮะสวยงามนะครับผมโอเคใช้งานได้ดีนะฮะ ผมจะเน้นให้จบด้านขวาก่อนนะแล้วค่อยไป อุปกรณ์ด้านซ้ายนะฮะไปต่อนะครับผมมาที่ชุดสีก่อนเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวจะลืมชุดสีนะชุดสีที่เห็นอยู่นี้ชุดสีแฟริ่งชุดกาบเปลือกนะฮะเอาให้ครบเลยนะเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพื้นที่เป็นของ Honda Dash นะฮะ Dash New นะฮะโอเคนะครับผมDash New แล้วกันนะฮะ
Okay.
ชุดสีด้านหลังด้านท้ายก็จะเป็นของ Dash นะฮะแล้วก็ติดสติกเกอร์เข้าไปสวยงามนะครับที่มาของสติกเกอร์เดี๋ยวมาชมกันท้ายคลิปว่าได้มาจากไหนนะคุณภาพดีแล้วก็ราคาเป็นกันเองนะฮะ
Wow.
และเร็วๆนี้นะครับผมขอฝากคลิปการปั้นนะสำหรับแฝดเจ้าพยัคฆ์ขาว Honda Sonic นะครับปั้นทีเดียว2คันเลยนะฮะให้ออกมาเหมือนกับ พยัคฆ์ขาวนะครับคู่ใจ Y2K นะครับฝากติดตามชมเร็วๆนี้นะครับ ชุดท่อไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียสูตรนะสั่งเดินงานนะครับเป็นงานสั่งเดินนะติดต่อเข้ามาได้นะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะมีจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผมสอบถามเข้ามาได้บน เฟซใต้คลิปและเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะฮะ
Okay.
ชุดพักเท้าเป็นชุดพักเท้าเดิมนะครับมีการใส่ปลอกแต่งเข้าไปนะฮะสวยงามนะครับเก็บสีทั้งคันนะย้ำว่าเก็บสีทั้งคันนะฮะทั้งฝาเครื่องนะครับมีการเก็บสีโช้คหลังเป็นของ Honda Sonic นะครับจะมีความยาวกว่า โช้คเดิมของ Honda Tena นะฮะจะได้องศา นะครับความสูงของท้าย ขึ้นมาโดยธรรมชาติเลยนะฮะไม่ต้องต่อหัวบูทนะฮะ มาพูดกันถึงสเต็ปการดามโครงนะฮะนี่นะครับผมลักษณะรูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับในการดามโครงนะ ฮะ จะดามตั้งแต่ช่วงคอกระบอก แกนคอนะฮะ มาที่ตัวถังด้านท้ายนะครับผมใต้ถังน้ำมันนะ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ เชื่อมผ่านตัวถังน้ำมันไปที่หูโช้ค ด้านหลังนะครับผม องศาจะอยู่ประมาณบนหัวโช้คด้านหลังเยื้องไปนิดหน่อยนะครับตามสเต็ปนะครับผมสวยงามนะฮะ ขนาดเหล็กที่นำมาเชื่อมนะครับก็จะเป็นเหล็กแป๊บท่อแป๊บนะฮะ เหล็กท่อแป๊บนะขนาด4หุนนะครับหนาอยู่ที่ 1.8 นะครับหนานะครับแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับมีการ เชื่อมเหล็กเพจค้ำตัวกลางอีกทีนึงนะฮะ เชื่อมตัวกลางตัวนี้ให้ดูแข็งแรงนะครับแล้วก็นี่นะครับแม่ นี่เลยนะฮะตัว N นะ N ก็ย่อมาจากอเนก by Y2K วิบากบ้านเองช่างอเนกนะโอเคนะฮะสเต็ปเครื่องยนต์เป็นสเต็ปเครื่องยนต์เดิมนะครับผมลูกเดิมนะฮะมีความคิดจัดอยู่แล้วนะสำหรับ 2T 2 จังหวะเทน่านะครับผม มีการเก็บสีนะฮะเก็บสีฝาเครื่องเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้นะสวยงามนะฮะ เก็บสีไม่ใช่ยิงทรายนะผมย้ำว่าไม่ใช่ยิงทรายนะฮะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นงานยิงทรายนะ ฮะเป็นงานสีนะครับแต่เป็นสีคุณภาพดีนะครับผมสวยงามนะฮะตามที่เห็นเลยนะฮะ ฝาเครื่องนะครับฝาสูบฝาลมนะฮะหัวลมนะ มีการทำสีแล้วก็เจียครีบนะฮะตัดกับสีที่ทำเข้าไปนะฮะสวยงามนะฮะโอเคงานดีอยู่แล้วนะครับ คอยไฟเดิมนะครับผมโอเคผ่านนะฮะ ชุดโช้คหน้าแผงคอบนคอล่างเป็นชุดโช้คของ NSR นะครับผมแกน 31 มิลนะฮะแกน 31 มิลยาวอยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับวัดจาก บนถึงปลายนะฮะปลายล่างถึงปลายบนนะฮะ75 เซนติเมตรนะโอเคผ่านนะครับปลอกโช้คเป็นปลอกโช้คที่ใช้กันทั่วไปนะครับคู่ละไม่แพงนะฮะที่ใช้กันทั่วไปนะครับผม มีการต่อนะหนาด้านบนเห็นไหมครับสีจะ แตกต่างออกไปจากแกนโช้คนะครับต่อขึ้นไปที่2นิ้วนะฮะโอเคนะต่อขึ้นไปที่2นิ้ว ประมาณนั้นนะครับผมให้ได้องศาที่สวยงามแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ มาดูที่ แกนคออีกทีนึงนะครับแกนคอจะเน้นย้ำนะครับว่าเป็นงานลงกลึงนะส่งลงกลึงเพื่อทำการแปลงนะฮะแปลงแกนคอของ Honda Tena ใส่เข้าไปแทนแกนคอของ SR นะฮะเพื่อใช้กับโครงของ Tena ได้นะฮะเราจะทำรุ่นของ Tena เราก็ต้องเอาแกนคอของ Tena ใส่เข้าไปนะครับเพื่อใช้กับโครง Tena ได้นะฮะโอเคจบนะครับ ผ่าน ทุกคันนะเมื่อมีการเปลี่ยนโช้ค ให้เป็นโช้คแกนใหญ่นะครับไม่ว่าจะตระกูลไหนๆ NSR TZR TZM VR KR นะฮะ เราจะต้องมีการแปลงคาลิเปอร์ทุกคันไปนะฮะเพราะว่าตำแหน่งมันจะไม่ได้ในตำแหน่งเดิมนะฮะ โอเคนะครับจะประมาณนี้ เป็นการงานแปลงคาลิเปอร์ อยู่แล้วนะครับงานแปลงก็ต้องแปลงให้สุดไม่ต้องไปยึดติดที่มาตรฐานนะ อยู่ที่การใช้งานของเรานะครับเราใช้งานได้นั่นคือมาตรฐานของเรานะฮะโอเคผ่านไม่ต้องไปซีเรียสกับมาตรฐานใดๆนะฮะความยาวของสายเบรกนะฮะจากบนลงล่างนะครับผมจากปั๊มน้ำมันบนถึงปั๊มน้ำมันด้านล่างนะฮะปั๊มเบรกอยู่ที่36ถึง38 นิ้วนะครับใช้ได้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 85ถึง90 เซนติเมตรใช้ได้นะครับ ยาวไปก็ม้วนเก็บแบบนี้นะฮะสั้นไปก็เบิกใหม่ <laughs> ดุมหน้าเป็นดุมเดิมของ Honda Tena นะฮะมีการขัดทำสีใหม่นะครับผมตามสเต็ปนะฮะ แกนล้อหน้านะครับผมแกนล้อหน้านะเกือบลืมนะครับ เราจะใช้แกนล้อหลังของเวฟนะฮะแทนได้นะฮะ แทนได้เลยนะยาวอยู่ที่9นิ้วใช้ได้นะฮะ โอเค หรือสรุปง่ายๆก็คือใช้แกนล้อหลังของ Honda Wave ทุกรุ่นนะครับใช้ได้นะฮะ
Okay.
บังโคลนหน้าที่เห็นอยู่นี้นะรูปทรงสวยงาม เข้ากับรูปทรงของรถเลยนะฮะเข้ากับรูปทรงของรูปทรงทุกรูปทรงที่ทำการแปลงนะก็จะเป็น บังโคลนหน้าของ CRF 110 นะฮะ นะฮะ CRF 110 นะสั่งได้นะครับผมสั่งได้นะสามารถสั่งเข้ามาได้ออเดอร์เข้ามาได้นะครับ เฟซอยู่ใต้คลิปนะฮะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ที่มาของสติกเกอร์สวยงามนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับเข้าไปเยี่ยมชมเพจเขาได้นะฮะของดีมีคุณภาพตามนี้เลยนะฮะอ่ะมาดูที่ โซนเฮนกันบ้างนะฮะเฮนนะฮะป้ายเบอร์ ป้ายเบอร์ไม่ระบุรุ่นนะครับไปหากันได้ในแอปซื้อขายต่างๆนะครับจะมีนะ ลักษณะนี้เลยนะครับจะออกคล้ายๆแนว CRF รุ่นเก่าๆนะฮะ CRF CRF 90 80 90 ประมาณนั้นนะฮะคล้ายๆกันประมาณนี้เลยนะฮะคล้ายๆกันเลยนะ ลองไป search หากันดูใน Google ก็ได้นะฮะ อ่ะมาที่เฮนนะฮะเฮนเป็นเฮนกว้างนะครับผมตามมาตรฐานของ วิบากนะครับเป็นเฮนกว้างตามมาตรฐานของวิบากประมาณ 37-38 นิ้วนะฮะความกว้างนะจากซ้ายไปขวาจากขวามาซ้ายนะฮะ ปอกเฮนเป็นปอกเฮนแต่งนะครับตุ๊กตาเฮนก็เป็นตุ๊กตาเฮนที่ใช้กันทั่วไปนะครับเป็นตัวตรงนะเป็นตุ๊กตาเฮนแบบ
Okay.
step ตัวตรงนะฮะมันจะมีตัวงอตัวตรงนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นตัวตรงนะฮะที่ใช้กันติดสวิตช์เฮน off run เข้าไปนะครับติดสวิตช์ off run นะแทนสวิตช์กุญแจนะฮะ โอเคนะครับ off run นะฮะ off on นั่นเองนะฮะปิดเปิดโอเคนะครับผ่าน เป็นประกับคันเร่งแต่งนะฮะนะครับ ใช้งานปกตินะครับ มือเบรก เบิกใหม่นะฮะ มือคลัตช์เบิกใหม่นะครับผมโอเคนะฮะ สายคลัตช์ใช้เป็นของ เวฟเซตนะฮะ สายคลัตช์เป็นของเวฟเซต นะครับผมสายคลัตช์จะยาวนะครับเพราะว่าเราทำการยกสูงสายคลัตช์เดิมสายคันเร่งเดิมจะใช้ไม่ได้นะฮะเป็นที่เข้าใจกันนะไอ้นะฮะโอเคผ่านมาด้านนี้นะครับใกล้จะจบแล้วนะใกล้จะจบแล้วนะฮะ
Okay.
นะครับผมชุดพักเท้าด้านซ้ายก็เป็นชุดพักเท้าเดิมนะฮะคันเกียร์เดิมนะครับผม ขาตั้งนะครับ ขาตั้งนะมีการต่อยืดออกมานะฮะเดิมจะยาวอยู่ที่6นิ้วนะครับต่อยืดออกมาที่6นิ้วถึง7นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะได้เข้ากับรูปทรงรถที่สูงขึ้นนะครับก็ต้องมีการต่อนะผ่านนะครับชุดโซ่สเตอร์428นะฮะหน้า14หลัง42โซ่332ข้อนะฮะโอเคผ่าน เริ่มเหนื่อยละนะฮะ ตัวประคองโซ่ตัวรองโซ่นะครับก็จะประมาณนี้มีการเสริมนะครับเชื่อมเสริมเพจตรงนี้เพื่อยึด นะครับตามสเต็ป ตามที่เห็นนี้นะครับเป็นตัวรองโซ่แบบใหม่นะฮะเป็นตัวรองโซ่แบบ มอเตอร์คอร์สแบบสูตรทั่วไปที่ใช้กันนะครับเขาจะไม่มีสปริงในการ ตึงโซ่นะเขาจะไม่มีสปริงในการดันโซ่นะครับเขาจะประคองแค่ไม่ให้โซ่แกว่งไปด้านซ้ายด้านขวาเท่านั้นเองนะฮะโอเคก็ใช้งานดีเลยนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนะโอเคนะฮะผ่านนะครับผม โอเคนะครับสำหรับรูปทรงของเบาะนะที่เห็นอยู่นั้นนะครับ ปาดเปรียวสวยงามเข้ากับรูปทรงด้านท้ายของรถนะครับไม่ใช่ของ Tena นะเป็นของ Honda Dash นะฮะ สำหรับช่วงท้ายเป็นของ Honda Dash ก็ให้เข้ากับชุดสีนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะถ้าชอบยังไงก็ช่วยกันไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามไปด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับฝากกดรับชมคลิปรวมปั้นนะฮะ คลิปรวม Enduro ลุยป่านะฮะและกิจกรรมต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
Now I gotta say goodbye.